อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่กับเราทีมงานเถ้าแก่แต่งนะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาอีกมือนึงครับ มาเบิง ทีมงานครับจอดครับ เพราะว่าหาหม่องเทมาท่านใดๆอยู่ครับเนี่ย
ออกจากวารินมาไปทางกันทรลักษ์ประมาณสี่ห้าสี่ห้ากิโลครับ
เสี่ยม่อนครับเนี่ย
แม่น
เสี่ยม่อนเจ้าของ บักลงฮะ หัวปลาไหลฮะ
โอ้ยเลยไม่อีก เลยไม่อีก เลยออกมาหนองเมืองเลย
ตัวรถลองงามอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าอยากเก่าอยู่ในตักหน่อยครับ
มึงแก จอดที่งานอยู่ดีสี่ขั้น
นี่ครับ
หัวมันหน่อยครับ
บ่ได้แล่นเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ช่วงช่วงนี้หัวมันลง
เขาว่าสิแล่นเครื่องมือ กำลังหาบออยู่ ได้แล่นอยู่ดอก หาหมองให้ก็บ่แล่นโอ้เจ้านี่ บ่ไหวบ่ไหว หาหมองให้แล้วบ่แล่นบ่อีหยังเลยอ่ะ
มันเลี้ยวไปไหนเนี่ย
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้บ่ได้
โอ
บ่เงินบ่พร้อม
้ การเงินเขาก็ดีอยู่
บ่ได้บ่ได้เที่ยวละสามพันบ่ได้นะ
<laughs> โอ้ เบิ่งเขากำลังหาหมองเทอยู่
แต่ว่ามันเป็นกระเด็นครับบอด บอดมาประเด็น แม่ไปอยู่
ไฟบ่แห้งก็จัง
ต้องหุงเขาแล้วมั้ง
ว้าผมก็หูเลย
เออเนี่ยมอคนละอย่าง มองน้อยหนาไป
ก็ไปอีกว่า
เสียกันอีกทีนี่ ก็หน่วยมองน้อยหนาน้ำเหลืออยู่
เปลี่ยนแบตใหม่แล้วบ่
เป็นแล้ว
ก็คือยังเป็นอยู่เนาะ
อีกหน่วยหนึ่งไงเปลี่ยนหน่อยเดียว
เหลืออีกหน่วยไปเปลี่ยนอีกหน่วยหนึ่งไป
เม็ดเม็ดก็ดีไง
ล็อกแล้วเกะล็อกไว้แล้ว
เปิดได้
เอาไปบอก
<laughs> เดี๋ยว
แต่ว่าพี่โก้เขาแกนพี่โก้เก่าไม่หนี
ฮะ
เปิดได้
เสี่ยวแฉลงงัดบ่ได้เด้
ได้ทำไม ไม่แย่นะเปิดได้
<laughs>
ไป เตรียมตัวกลับบ้าน
แบตผมไม่กิกอะ
เอาไปเก็บเก็บเสื้อผ้ากลับบ้านด้วยไม่เรียนหรอกเลย ไปเก็บเสื้อผ้ากลับบ้านหาไปเขา
เอาสิจ๊ะ ว่า
มุมนี่ กลดินไปขาย มันเป็นสา ขยะลง
อ้าวแม่นเด้มีเหตุผลเด้แม่นบ่ล่ะ
ได้ทั้งเงินเด้
ได้ทุกอย่างมาตรฐาน
ระยะระยะบอก
เออ
คุณบอลเหนียวที่สงขาย
เฮ้ย สร้างรถจะใส่เออสร้างรถมาคุย
เออ <laughs>
ว่าไงพูดหนีปุ๊บไปใส่มือที่มันว่างๆแล้วคุณขยะกลับมาคือ
อืม มีเหตุผลอยู่ มันก็ได้เด้แม่นบ่ล่ะ
แม่ครับเข้ากันได้เงินพร้อม
เราก็ได้เงินพร้อม
แต่ของที่เขาก็ได้ทีมขยะพร้อม
นั่นมองหันเขาตีผมนั่นแม่นบอก
เออ แม่นครับ
คนดินไปขายให้เขาแล้วก็ขยะตรงนี้
เออบ่ได้ยาก
ที่ทั้งยากไอ้เข้าบอกว่ายาก
อืม ยากแต่เขา <laughs> อ๋ออย่ามานั่งร้องไห้อยู่แถวนี้เด้อ งานบ่ได้แล่นนี่บ่เอาเด้
เดี๋ยวมาแต่งขนม
<laughs>
จะนอนกลับบ้านล่ะ
ฮะ
จะนอนกลับบ้าน
มันน่าจะกลับแล้วมันบ่ได้
ครับมาเลย
รถบ่หลาย
มาดิกูกูพ่อมาคุย
ตอนนี้
ต่อ
นอนกลับบ้านไหน
ไม่อยู่แล้วผมบอกไม่รถเลยเพราะครับ
ไม่เลยเลยประคัน
มามาจะกลับแล้วนะ พี่เตี๋ยโทรมาอยู่เนาะว่าแลนนี่แหละไปเรียนกับต่อเด้อมึงวะ
เดี๋ยวลงทางเดียว
อ่ะไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทุกคน
นี่
ลงเลย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
มันบ่ลม